สวัสดีครับ วันนี้มาท่องศัพท์นะครับสามเซตนะครับผม behavior ท่าทีทัศนคติดี good attitude ความดึงดูด appeal attribute คุณลักษณะ ความมีทักษะ ability flexibility ความสะดวกและง่าย และชินนิสัย habit ไม่มีหัวคิด flow การมองและดู look ส่วนที่ดีที่สุด goodness อักษรพิเศษ identity loyalty ความซื่อสัตย์ conduct การจัดการแสดงท่าทาง gesture character ลักษณะนิสัย การเคลื่อนไหว motion qualification ข้อจำกัด ปัญญาฉลาด sense นะครับผม แล้วก็ไปเป็น emotion ครับความรู้สึกนะครับผม bravery ความกล้า ความศรัทธา fight interest ความสนใจ การประทับใจ impression intention เกิดเจตจำนง ความทะนง pride delight ความยินดี curiosity อยากรู้อยากเห็น ความจำเป็น necessity pity <laughs> ความเสียดาย ความอึดอัด shame flame ความร้อน คิดไว้ก่อน apprehension frustration ไม่พอใจ เศร้าโศกอาศัย shape fit ความพอดี fury โกรธจัด ความอึดอัด embarrassment ครับผม ต่อไปครับเป็นเซตสามนะครับผม เป็น government นะครับรัฐบาลนะครับ authority อำนาจสิ่งการร่วมมือกัน coalition representation การเป็นตัวแทน การวางแผน planning public hearing ประชาพิพาท ฝ่ายค้าน opposition constitution รัฐธรรมนูญเกื้อหนุน assist politics การเมืองพรรคการเมือง political party democracy ประชาธิปไตย นโยบาย manifesto การตอบโต้ reply cabinet คณะรัฐมนตรี economy เศรษฐกิจการธุรกิจ corruption ครับผมครับ